มาได้เห็ดมาด้วยนะจ๊ะ ไปเดิน ป่าใกล้ๆบ้านนี่ได้เห็ดมาด้วย ได้เห็ดขอนน้ำผึ้ง นี่ เนี่ยได้มาตั้งเยอะเนี่ย เห็ดอันนี้ก็ได้นี่ เด้ยเด้ยเด้ยเห็ดขอนน้ำผึ้งจะสีเหมือนน้ำผึ้งนะ ขอนสนจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ได้เห็ดขอนน้ำผึ้งมากับขอนสน อันได้มาเมื่อวานนี้ลวกไปแล้วนะนึ่งข้าวเลย นึ่งข้าวตอนนี้เรา นึ่งข้าว เสร็จแล้วเราจะเอาข้าวใส่ในข้าวเหนียว หิวมากนะหิวแบบลื้อลุงลังไปหมดเลย หิวมากเลย หิวมากๆ ขนาดเอาลูกอม ไปรองท้องแล้วนะ หิวที่สุดเลย ทำแบบเร่งรีบนะนี่ เดี๋ยวเราจะเอาข้าวเหนียวใส่ในนี้ไว้ เราจะกินข้าวเหนียวนะ นี่ ใส่นี่ข้าวเหนียวกล่องน้อย กินแค่นี้นะ เราก็จะปิดนะคะ ปิดไว้ ปิดข้าวเหนียว ปิดไว้ ส่วนนี้เราจะ อยากจะกินข้าวเหนียวไงวันนี้ เดี๋ยวจะทำข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะทำข้าวเหนียวมะม่วง ให้สามีตอนบ่ายกินกับกาแฟนะ ทำข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะคะ ระหว่างนี้เรามาติด หั่นหมูเลย หิวกินก่อน แกงเห็ดแกงเห็ดก็ แกงไม่ทันเลย เราจะ หั่นหมู ติดไฟติดไฟหิวมากเลยค่ะ อันนี้เป็นสไตล์เรานะ เราจะกิน หมูคั่วน้ำ คั่วเกลือ หมูคั่วเกลือ คั่วเกลือ หมูสามชั้นคั่วเกลือใส่ปูนาด้วย ใช้น้ำมันหมูนี่แหละ หอมดี เราก็จะ ใส่ปูนาแต่ว่าเราจะต้องให้หมูเนี่ยเหลืองก่อนนะคะ ค่อยเอาปูนาลงไปใส่ นี่เห็นไหมปูนาทอดกระเทียมพริกไทยนะวันนี้ อยากกินนะอยากลองทำดูนะคะ ปูนานี่ไปซื้อที่เขาร้านอาเชียเขาแช่แข็งไว้ นี่แกงเห็ดค่ะ แกงเห็ด โอ้ยหิวข้าว เดี๋ยว ปล่อยสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวจะทำให้ดู หมูเดือดแล้ว หมูเหลืองแล้วเราก็จะใส่ปูนาลงไปค่ะ ใส่ปูนาลงไปเลย มันจะหอม หอมน้ำมัน ไม่ต้องไปอบมัน เราทำปูนาทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ ใส่หมูสามชั้นด้วย แล้วเราก็จะปิดฝามันไว้นะ ไม่มีใส่อะไรนะคะ ใส่แค่เกลือกับกระเทียม แล้วหมูสามชั้นนะเราจะมาจิ้มกับข้าวเหนียวนะ ระหว่างนี้เราจะทำน้ำจิ้มเลยนะคะ น้ำจิ้มแจ่ว เห็ดก็สุกแล้ว หิวมากๆเลยอ่ะ กลิ่นหอม ว้าว กลิ่นหอมมาก ปูนาหอมมากเลย นี่เห็นไหมเนี่ย เราอาศัยน้ำมันหมูนี่แหละ เพราะว่าเราต้องการจะกินด้วยอ่ะ ปกติ เราก็ไม่ใส่นะคะ ปูนา ทอดกระเทียมพริกไทย เดี๋ยวเราจะโรยเกลือ อาหารบ้านๆ อาหารแบบคนภาคอีสานภาคเหนือ ถ้ามีไร่มีนาเขาก็จะมีปูนานะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงแล้ว โดยมากบางทีเขาก็เลี้ยงขาย น่าเสียดาย ถ้าเป็นปูนาที่แท้ๆนะ จะอร่อยมากๆเลย เราจะกลับ มันก็ไม่น้ำไม่ออกไปไหนหรอกค่ะ เพราะว่าเราเอาด้านนี้ไง ด้านนี้กลับ น้ำนี่เราก็เอาจ้ำข้าวเหนียวเนาะ แต่ทางภาคอีสานนะเขาจะเอาปูนาย่าง ย่างมันจะหอมมาก ยิ่งเขาไปขุดในนาที่ว่าเกี่ยวข้าวแล้วนะ โอ้ยยิ่งอร่อยมากเลยปูนาน่ะ เขาจิ้มเขา ตอนแรกเราก็ไม่เคยกินแบบย่างทีนี้ ลองมาแกะดองออก เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ มีคนพากิน <laughs> อร่อย เดี๋ยวปิดฝาแป๊บนึงก็จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจัดจานก่อน โอ้ ไหม้จนกรอบเลยเนาะ เดินไปแป๊บเดียว โอ้โห ปูนาไหม้ <laughs> กรอบเลย กรอบเกินไปแล้ว ปูนาทอดกระเทียมพริกไทย หมูกระทะ หม้อไฟเลยนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวตักแกงก่อน ตักแกง ข้าวเหนียว มะพร้าว เดี๋ยวทำแจ่วอะไรดีอะ ทำแจ่ว ซิเป็นยังไง เห็ดผึ้งแกงเอง เห็ดผึ้งนี่สีสวยมากเลย โอ้ยอร่อยมาก เปรี้ยวๆเปรี้ยวออกนำหน้าอร่อย เห็ดผึ้ง มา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  วันนี้กินคนเดียวนะคะ โอ้ย เห็ดผึ้งซุป ซุป ซุป mushroom mushroom แชมปิ ก่อนอื่นเราจะไปล้างมือก่อนนะ วันนี้แดดดีมาก ไม่คิดว่าแดดจะดีขนาดนี้เลย เปิดเอาระบายอากาศเข้ากัน เพราะว่าเราทอดเห็ด ทอดเห็ด เก็บพริก เก็บพริกไปแกล้ม โอ้ย ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ แดดดีสุดขีดเลย ขอบคุณมาก ก่อนเราจะรับประทานข้าวเหนียวน่ะ จ้ำด้วยมือเราต้องล้างมือให้สะอาดที่สุดเลยช่วงเนี้ย ล้างมือบ่อยๆ ช่วงโรคภัยไข้เจ็บเยอะ ต้องล้างมือมากๆนะ ล้างมือมาก ล้างเยอะๆเลยนะคะ แหวนเอาเวิร์นออกหมดเลย Putzen und dann essen. ล้างมือ ล้าง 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 แปรง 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 ล้างให้เกลี้ยงนะ แล้วก็เช็ดให้แห้ง มาดู แกะปูนาดูซิ แกะปูนาว่ามันเป็นยังไง ทอดกับอบอันไหนมันจะดีกว่ากัน ว้าว มันก็ดีเหมือนกันแหละเนี่ย โอ้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ ล้างมือเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ไม่กินมือ ต้องล้างให้ดีมาก หอมเหมือนกัน เนี่ย เราไปทำน้ำมันแห้ง อร่อย น้ำปูนามันออก เอาเกลือมาเหยาะใส่ หอม กระดองมันก็หอมหอม กรอบ อร่อยกว่ากบ นะ ดูสิ สด นี่ขิง ขิง โอ้โห อร่อยจังเลย เห็นไหมเนี่ย ทอดดีกว่า ทอดมันทำให้เคี้ยวกรอบ มาชิมแกงเห็ด แกงเห็ด เห็ดผึ้งที่ไปเก็บมาค่ะ อันนี้เห็ดผึ้งเกาลัก เราชอบแกงอะไรที่คล้ายๆว่าน้ำเยอะๆ แล้วซดได้ ดูน้ำสิคะเนี่ย เหลือง โอ้ ซุป Pinsesuppe. โอ้ มีแรงเนาะ ซดน้ำร้อนๆ มีแรง มีแรง จะบอกว่าแซ่บหลายค่ะ แซ่บหลาย ปูนาทอด แซ่บมาก จิ้มกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บอีหลีเลยค่ะ ยังไงก็บ๊ายบาย อาหารป่าๆ บ้านๆ แซ่บมากเลย ต่างแดนนะคะ สวัสดีค่ะ